เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เหมือนเรากำลังวิ่งวนอยู่ในเขาวงกตที่ทำงานนะครับ ข้อมูลก็ผิดๆถูกๆ งานก็ทำซ้ำไปซ้ำมา เป้าหมายก็ดูแบบเลือนลางเหลือเกิน แต่เชื่อไหมครับว่าไอ้ทางออกจากความวุ่นวายพวกเนี้ยมันอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดก็ได้นะ วันนี้แหละครับ เราจะมาไขความลับของสิ่งที่เรียกว่า ศิลปะแห่งการสื่อสารและการประสานงาน ที่จะเปลี่ยนออฟฟิศที่ดูโกลาหล ให้กลายเป็นทีมเวิร์กที่แบบทรงพลังสุดๆ ไปเลยครับ เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้เนี่ย เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า ต้นตอของความวุ่นวายจริง ๆ แล้วมันมาจากไหนกันแน่ คือถ้าเราเข้าใจรากของปัญหาได้นะ มันก็เหมือนกับเราเจอขั้นบันไดขั้นแรก ที่จะพาเราไปสู่การแก้ไขที่มันยั่งยืนจริง ๆ ครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ มันเหมือนกับเรากำลังเล่นชักเย่ออะครับ แต่ทุกคนในทีมกลับดึงเชือกไปคนละทิศคนละทางเลย เคยรู้สึกแบบนั้นไหมครับ นั่นแหละครับ คือความรู้สึกของการทำงานที่มันขาดการประสานงานที่ดีจริง ๆ โอ้โห แล้วดูปัญหาพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่มาช้าตลอด ส่งต่อข้อมูลก็ผิดผิดถูกถูกๆ บางทีก็ทำงานซ้ำซ้อนกันอีก หรือที่เจ็บสุดๆ คือ ขอความร่วมมือไปแล้ว เงียบกริบ ไม่มีเสียงตอบรับเลย อาการพวกนี้นะครับ บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องน่ารำคาญนะ แต่มันเหมือนเป็นไวรัสเลยครับ ที่มันค่อยๆ กัดกินทั้งประสิทธิภาพ ทั้งขวัญกำลังใจของคนในองค์กร น่ากลัวมากเลยนะครับ พอเราเห็นภาพความโกลาหลชัดเจนขนาดนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาทำความรู้จักกับคู่หูทรงพลัง ที่จะมาเป็นพระเอกขี่ม้าขาว ช่วยจัดระเบียบทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทาง นั่นก็คือการสื่อสารและการประสานงานนั่นเองครับ อ้าว มาดูกันเลยดีกว่าว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ มาเริ่มที่การสื่อสารก่อนเลย คิดภาพตามง่าย ๆ นะครับ มันเหมือนเราส่งพัสดุเลย เรามีข้อมูลที่อยากจะส่งใช่ไหมครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องแน่ใจว่าพอผู้รับเขาเปิดกล่องออกมาแล้วเนี่ย เขาเห็นภาพเดียวกันกับที่เราตั้งใจจะส่งไปเป๊ะๆ มันไม่ใช่แค่การพูดออกไปหรือพิมพ์ส่งไปเฉยๆ นะครับ แต่หัวใจของมันคือการสร้างความเข้าใจที่ตรงกันต่างหาก แล้วการประสานงานล่ะ ถ้าการสื่อสารคือการส่งโน้ตดนตรีให้กับนักดนตรีแต่ละคนใช่ไหมครับ การประสานงานก็คือบทบาทของวาทยากรเลยครับ เป็นคนคอยดูว่า เฮ้ ทุกคนต้องเล่นโน้ตของตัวเองในจังหวะที่ถูกต้องนะ ต้องเล่นพร้อมเพรียงกันนะ เพื่อให้มันออกมาเป็นบทเพลงที่ไพเราะ ไม่ใช่เสียงดังโหวกเหวกโวยวายที่ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ จุดนี้สำคัญมากเลยครับ ต้องขีดเส้นใต้สองเส้นเลย ความร่วมมือกับการประสานงานเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ความร่วมมือก็คือ สมมุติเพื่อนร่วมงานเห็นเรายกของหนัก แล้วอาสาเข้ามาช่วย อันนี้ดีมากเลยนะ เป็นสิ่งที่ดีครับ แต่การประสานงานมันคือการวางแผนก่อนยกเลยว่า ใครจะยกมุมไหน ใครจะคอยเปิดประตู เพื่อให้ของชิ้นนั้นไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้วก็เร็วที่สุด เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่ามันต่างกัน เอาละครับ ทีนี้เรามาแอบเปิดกล่องเครื่องมือของนักประสานงานมือโปรกันดีกว่า มาดูกันหน่อยสิว่า หัวใจหรือว่าหลักการสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างมันขับเคลื่อนไปได้อย่างราบรื่นเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในบ้าง นี่เลยครับ พิมพ์เขียวสุดคลาสสิกที่ใช้กันทั่วโลกเลย SMCR ครับ คิดง่ายๆว่ามันเป็น checklist 4 ข้อก่อนที่เราจะสื่อสารอะไรออกไป ข้อแรก เราซึ่งเป็นผู้ส่งต้องการจะบอกอะไรให้มันชัดเจนที่สุด ข้อ 2 เราจะบอกผ่านช่องทางไหนที่จะ work ที่สุด และสุดท้าย ปลายทางคือใครที่เราอยากให้เขาเข้าใจ แค่เช็ค 4 ข้อง่ายๆ นี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมเลย และนี่คือสูตรเด็ดแบบไทยๆของเราเลยครับ ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลยนะ เข้าถึง เข้าใจ ขอความร่วมมือ มันเป็น step เลยครับ เริ่มจากทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราเข้าถึงง่าย ไม่ใช่คนที่น่ากลัวหรือเข้ายาก จากนั้นก็เปิดใจรับฟังจริง ๆ เพื่อให้เข้าใจเขาอย่างลึกซึ้ง และพอถึงจุดนั้นล่ะครับ การขอความร่วมมือมันจะมาจากความจริงใจ สามขั้นตอนนี้มันไม่ใช่แค่เทคนิคนะครับ แต่มันคือการสร้างความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของการประสานงานเลย พอเราเข้าใจหลักการแน่นแล้ว ก็ถึงเวลาติดอาวุธกันแล้วครับ มาดูเทคนิคสู่ความเป็นมืออาชีพกันบ้าง ว่าเวลาเจอสถานการณ์จริง ๆ เนี่ย เราจะเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง เริ่มกันที่การใช้โทรศัพท์ เรื่องนี้เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ มันไม่ใช่แค่ยกหูแล้วพูดนะ แต่หัวใจมันคือการเตรียมตัวและการให้เกียรติครับ ก่อนโทรเนี่ยต้องวางแผนก่อนเสมอเลย ว่าจะคุยอะไรกับใคร ต้องการอะไร แล้วเวลาพูดก็ต้องสุภาพ นอบน้อม และที่สำคัญมากๆเลย คือรักษาคำพูดครับ สัญญาอะไรไว้ต้องทำทันที ไอ้เรื่องเล็กๆ น้อยๆพวกนี้แหละครับ ที่มันสร้างความน่าเชื่อถือให้เราแบบมหาศาลเลย แล้วถ้าเป็นการเขียนอีเมลขอความร่วมมือล่ะ อันนี้ก็มีสูตรสำเร็จเหมือนกันครับ ลองทำตาม 5 สเต็ปนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่การเขียนอีเมลธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการสร้างสะพานทางใจเลยนะ เริ่มจากเปิดเรื่องด้วยคำชมเล็กๆ น้อยๆ ก่อน แล้วค่อยบอกความต้องการของเราอย่างชัดเจน จากนั้นก็ปิดท้ายด้วยการขอบคุณอย่างจริงใจ ลองดูสิครับ วิธีนี้มันจะเปลี่ยนอีเมลที่เหมือนคำสั่ง ให้กลายเป็นคำเชิญชวนที่คนอ่านแล้วรู้สึกดี แล้วก็ยากที่จะปฏิเสธด้วยครับ
แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับ นี่คือเคล็ดลับขั้นสุดยอดเลย คือไม่มีอะไรจะทรงพลังไปกว่าการคุยกันซึ่งๆหน้าอีกแล้วครับ เพราะอะไรนะหรอครับ เพราะข้อมูลที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ได้ออกมาเป็นคำพูดเสมอไป แต่มันอยู่ในแววตา สีหน้า น้ำเสียง ซึ่งเป็นอะไรที่อีเมลหรือแชทให้เราไม่ได้เลย โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ หรือว่าละเอียดอ่อนนะ เดินไปคุยกันเลยครับ วิธีนี้คือที่สุดแล้วจริง ๆ
แน่นอนครับว่าเส้นทางสู่การเป็นนักประสานงานมือโปรเนี่ยมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปหรอกครับ มันต้องมีอุปสรรคกันบ้าง เรามาดูกันดีกว่าครับว่ากำแพงที่เรามักจะเจอเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็รางวัลที่รอเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกำแพงเนี่ยมันจะคุ้มค่าแค่ไหน ถ้าเราลองดูดีๆนะครับ จะเห็นเลยว่าอุปสรรคส่วนใหญ่เนี่ยมันวนเวียนอยู่กับ 2 เรื่องหลักๆ เอง 1 คือ ความไม่ชัดเจนในการสื่อสาร และ 2 คือ ความไม่ไว้วางใจในการประสานงาน แค่เราตระหนักถึงรากของปัญหา 2 ข้อนี้ให้ได้นะครับ มันก็เหมือนกับเราได้กุญแจดอกแรกมาแล้ว ที่จะไขประตูไปสู่การแก้ไขได้ครับ และนี่แหละครับ รางวัลที่รอเราอยู่ มันไม่ใช่แค่เรื่องงานเสร็จเร็วขึ้น หรือว่าประหยัดเงินได้มากขึ้นนะครับ แต่มันคือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มันแข็งแกร่งจริง ๆ เป็นที่ที่ความขัดแย้งมันลดลง ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แล้วที่สำคัญที่สุดคือ ทุกคนทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข นี่สิครับ คือผลตอบแทนที่มันคุ้มค่ากับการที่เราจะลงทุนพัฒนาทักษะนี้อย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ ผมอยากจะฝากคำถามให้ทุกคนลองกลับไปคิดเป็นการบ้านกันดูนะครับว่า ในการประสานงานครั้งต่อไปเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะลองทำให้มันแตกต่างไปจากครั้งก่อนๆคืออะไร ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรนะครับ ขอแค่ให้รู้ไว้ว่า การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ แค่เรื่องเดียวในวันนี้เนี่ย มันสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้ได้อย่างแน่นอนครับ